ปัญจหัตถยเถราปทานที่ 5 ว่าด้วยผลแห่งการบูชาด้วยดอกบัว 5 กำ พระสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสุเมธะ ผู้มีพระจักษุทอดลง ตรัสพอประมาณ มีสติ ทรงสำรวมอินทรีย์ เสด็จมาในแถวตลาด ดอกอุบล 5 กำมีอยู่ในบ่อน้ำขุ่นของเรา เราเลื่อมใส ได้เอาดอกอุบลนั้นบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยมือทั้งสองของตน และดอกไม้เหล่านั้น เรายกขึ้นเป็นหลังคาแห่งพระศาสดานั้น เราส่งดอกไม้ถวายพระมหานาค ดังศิษย์กั้นร่มถวายอาจารย์ฉะนั้น ในกัปที่ 30,000 เราได้ยกดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา ใน 2,000 กัปแต่กัปนี้ ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นกษัตริย์ 5 พระองค์ ทรงพลมาก มีพระนามชื่อว่า หัตถิยะ คุณวิเศษเหล่านี้ คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้ว ดังนี้ ทราบว่า ท่านพระปัญจหัตถิยเถระ ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้แล จบ